ยอซองอสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ก็ได้ลงอ่า ไลฟ์สดนะคะ ให้ เอฟ ซี ทุกคนดูตลอดแล้วนะคะ วันนี้จะพา เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาเที่ยวป่าปรงกันนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ อ่า โซนที่หนูอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีต้นปรงเยอะนะคะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะ เยอะมากด้วยนะคะ ปกติเนี่ยปรงเนี่ยถ้าสมมุติว่าขึ้นบน อ่า สวนของใครนะคะ หรือว่าที่ทำอ่า เกษตรกรของใครนะคะ ก็เขาจะไม่ตักทิ้งกันนะ อย่างเช่นแบบนี้นะคะด้านล่างนี้ ด้านล่างนี้นะคะ อันนี้ ต้นอันนี้ก็คือยังอยู่ที่ อ่า สวนนะคะของพี่น้องเนาะเขาไม่เอาตักทิ้งนะคะ แล้วก็อ่าดั้ง เดี๋ยวนะ ด้านหลังนี้ หรือเปล่า ด้านหลังนี้ก็เป็นปรงนะคะ เป็นปรงหมดเลยนะคะ ที่ขึ้นอยู่บนอ่า แปลงเกษตรกรของเกษตรกรนะคะเขาไม่ตักทิ้งนะ ก็คือปล่อยไว้ในลักษณะแบบนี้นะคะ มันไม่ได้ทำให้แบบพืชผลหรือว่าผักที่ปลูกนะคะ เสียนะคะเขาจะไม่ตักนะที่นี่เขาไม่นิยมตักด้วย แล้วก็ ที่นี่นะคะ เขาไม่ให้คนที่อยู่ข้างนอกนะ มาขุดต้นปรงไปปลูกนะ เขาไม่ให้ปลูกนะ นี้จะพา เอฟ ซี ทุกคนไปดูนะคะ อันนี้หนูเลยจากหมู่บ้านแล้วนะคะ ก็คือเดินไปอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์ไปนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูนะคะว่า ช่วงนี้ ต้นปรงเนี่ยมี ทั้งที่ออกใบใหม่แล้วก็ มีทั้งที่ มีดอกอยู่แล้ว แล้วก็ มีทั้งปรงที่ มีลูกปรงด้วยนะคะ <laughs> แต่ก็ ต้องเดินไปนะคะ มันไม่ใช่ไม่เยอะดูสิอันนี้ก็ ด้านหลังก็มีแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้ถ้าจะบอกว่า ให้ มีแบบเขียวๆให้เราเห็นนี่มันไม่ค่อยมีนะ เพราะว่า มันเป็นหน้าร้อนเนาะ เป็นหน้าร้อนนะ อันนี้ก็เป็นต้นปรงเหมือนกันนะนี่ เป็นต้นปรงเหมือนกันนะคะ ด้านบน อันนี้เป็นต้นปรงนะคะ ก็ อ่า เดี๋ยวกลับกัน ถ้าสภาพต้นปรงแบบนี้นะคะ แบบนี้ ที่จริงนี่ อ่า ลำต้นของต้นปรงนะคะจะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะที่ให้ เอฟ ซี ทุกคนดูนะคะก็ เขาเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเราดูไม่ดีเราคิดว่า เป็นต้นที่แบบแข็งแข็ง อ่าเราดูเฉพาะเนื้อไม้ส่วนเนี้ย เราจะเข้าใจว่าเขาแข็งมันไม่ใช่เขาไม่แข็งนะคะจริงๆนี่เขาจะอ่อน อ่อนกว่าต้นมะพร้าวนะคะจริงๆเลยนะคะ อ่อนนะอันนี้อ่อนมากๆเลยลำต้นของเขาอ่อนมากๆไม่ได้แข็งเลยนะคะไม่ได้แข็งเหมือนต้นไม้นะคะต้นนี้ก็น่าจะอายุเยอะแล้ว <laughs> น่าจะอายุเยอะแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราไป กันต่อนะคะ วันนี้ก็ถ่ายทำคนเดียวนะคะไม่มีตากล้องนะคะ ไม่มีตากล้องนะ พวกเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีนะไม่ใช่ไม่มีเนี่ยด้านล่างนี้ก็ใช่นะนี่อันนี้ก็ใช่ แต่มันก็เป็นแบบปกติของมันเนาะ ก็คือมีลำต้นแล้วก็มีใบนะต้นนี้ มันจะยังไม่มีดอกแล้วก็ไม่มีอ่า ลูกนะคะปกตินะคะ อ่า ต้นปรงเนี่ยจะมีสองเพศเนาะมีเพศผู้กับเพศเมียนะคะเดี๋ยวหนูจะให้ เอฟ ซี ทุกคนดูนะคะว่าเพศเมียมีต้องมีลักษณะแบบไหนเพศผู้ เอ่อมีลักษณะแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปนะคะ ค่ะด้านบนนี้นะคะก็เป็นต้นปรงเหมือนกันนะคะนี่ อันนี้ ก็จะเป็นต้นปรงนะคะที่อยู่ อ่า ข้างๆทางนะคะ ปกตินี่ป่านี้มีเยอะนะคะไม่ใช่ไม่เยอะนะ อันนี้เยอะมากๆเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นต้นปรงนะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูอ่าส่วนนะคะส่วนที่ ส่วนไหนเป็นตัวเพศผู้แล้วก็ส่วนไหนที่เป็นต้นเพศเมียนะคะ ค่ะต้นนี้นะคะเป็นต้น ปรงนะคะเพศเมียนะคะ ซึ่ง เราสังเกตนะคะตรงกลางนะคะตรงกลางนะที่ด้านบนก็มีใบด้านล่างก็มีใบนะคะตรงกลางนี้จะเป็นบริเวณนะคะ ที่มีลูกปรงนะคะแต่ว่าปกติเนี่ย อันนี้คือใบด้านบนยังร่วงไม่หมดนะคะถ้า ใบด้านบนเนี่ย ร่วงหมดแล้วนะคะเขาจะเป็นอีกสภาพหนึ่งนะคะอันนี้คือยังร่วงไม่หมดนะคะอันนี้เป็นต้นเพศเมียนะคะ ซึ่ง อ่า ก็จะ ประมาณนี้นะคะอันนี้ยังร่วงไม่หมดนะถ้าร่วงหมดใบด้านบนนะคะร่วงหมดก็จะเป็นอีกสภาพหนึ่งนะอันนี้เป็นต้นเพศ เมียนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูสภาพที่ใบด้านบนนี้นะคะด้านบนนะร่วงหมดแล้วก็จะมีอีกสภาพหนึ่งนะคะ ค่ะนี่นะคะก็เป็น ต้นปรงเพศเมียนะคะ ที่ใบดั้งบนนี้ร่วงออกหมดแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นส่วนของลูกปรงนะคะ สีเหลืองๆเลยนะคะ แต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่การถ่ายทำของหนูนะคะ วันนี้ บรรยากาศหรือว่าทิวทัศน์ไม่ค่อยสวยงามนะคะ เนื่องจากว่ามีหมอกควันนะคะ อันนี้ก็อย่าถ่ายทำให้ เอฟ ซี ดูว่า ก่อนที่จะมาเป็น ลูกปรงในลักษณะแบบนี้นะคะ ต้องมี ใบอยู่ด้านบนก่อนนะคะ ซึ่งก็เหมือนกับสภาพเมื่อกี้ที่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกสภาพหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะเป็นต้นปรงเพศผู้นะคะ ค่ะสำหรับ ต้นปรงต้นนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะเป็นต้นเพศเมียนะคะ ซึ่ง อันนี้ อ่า ก็คือด้านในนะคะ ถ้าเราแกะออกมาเนี่ยด้านในจะมี ลูกอยู่ด้านในนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆกันนะคะว่า เปลือกที่ห่อหุ้ม ลูกปรงนี้นะคะ เปลือกที่ห่อหุ้มลูกปรงนี้นะ ก็เอ่อบริเวณนี้นะคะ จะเป็นหนามหมดเลยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเป็นหนามหมดเลยนะคะ ที่ห่อหุ้มนะคะ ตัวลูกปรงอยู่ด้านในนะคะ ซึ่งถ้าลูกปรงที่ถ้าถ้าต้นปรงไหนนะคะ ที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะมีลูกนะคะ สีเหลืองๆนะคะ อันนี้ ซึ่งอันนี้ก็ถ้า อ่าหนูฆ่าไว้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะนำไปทำเป็นแป้งปรงเนี่ย อ่า ทั้งหัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็น่าจะมีอยู่ประมาณอ่า สามร้อยลูกนะคะสามร้อยลูกนะ ไม่ถึงห้าร้อยลูกนะคะ ถ้าห้าร้อยลูกเนี่ย หัวของเขาอันนี้จะต้องใหญ่กว่านี้นะคะ จะต้องใหญ่กว่านี้นะ แต่อันนี้อย่างที่บอกนะ อันนี้มันก็จะห่อหุ้มไปด้วย เปลือกเนาะ ซึ่งบริเวณเนี่ยก็คือเป็นหนามหมดเลยเนี่ย เป็นหนามหมดเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นหนามหมดเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นที่ อ่า ต่ำๆนะคะ ไม่ไม่ไม่สูงนะคะ ถ้าสูงเนี่ยก็จะเหมือนสภาพเมื่อกี้ที่ให้ดูสองภาพนั้นนะคะ อันนี้คือต่ำนะคะ มันไม่สูงนะ ก็ สภาพหนามนะคะ ที่ปกคลุมไปด้วยหนามเนี่ยก็คือกันไว้นะคะ ไม่ให้ต้นไม่ให้ตัวกระรอกนะคะ มากัดกินลูกด้านในนะคะ อันนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากทำแป้งปรงนะคะ เราสามารถที่จะนำ ลูกที่อยู่ด้านในนี้นะคะ แกะแล้วก็เอาลูกของเขาไปทำเป็นแป้งปรงได้นะคะ ซึ่ง ลูกของเขาจะสีเหลืองๆนะคะ สีเหลืองๆนะ แต่อันนี้หนูไม่แกะเขาออกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำแป้งปรงนะคะ ไม่ นำตัว ส่วนนี้ไปแปรรูปเป็นเป็นแป้งปรงนะคะ อันนี้ก็อย่าให้ เอฟ ซี ดูสภาพของเขานะคะ ว่าที่จริงเขาก็ปกคลุมไปด้วยหนามนะคะ แล้วก็บริเวณแบบ อ่าตรงนี้นะคะ อันนี้บริเวณตรงนี้จะเป็นลักษณะแบบเป็นขนๆนะคะ เป็นขนๆนะ เป็นหนามเป็นหนาม อันตรงนี้ก็คือจะเป็นหนามเนาะ อันนี้เป็นหนามหมดเลยนะคะ บริเวณนี้จะเป็นแบบลักษณะเป็นขนๆนะนี่ ขนๆเลยนะคะ ขนๆนะ อันนี้ก็ดูในส่วนที่ ลูกปรงนะคะ ระยะที่ใกล้มากเลยนะคะ นี่อันนี้ก็คือต้นของเขา ต่ำนะคะ ไม่ได้สูงนะ ก็เลยแบบ เอามาให้ เอฟ ซี ดูแบบใกล้ๆได้นะคะ ค่ะก็อันนี้นะคะก็เป็นอีกสภาพหนึ่งนะคะของ อ่าต้นปรงนะคะ เพศเมียนะคะ ซึ่ง อันนี้หนูขึ้นไม่ได้นะคะ ขึ้นไม่ได้เนาะมันจะสูงกว่าหนูเนาะหนูจะไม่ขึ้นนะคะ ถ้าสูงกว่านี้เราต้องหาไม้มาต่อนะคะ ถึงจะได้นะ อันนี้หนูจะไม่ขึ้นละ เพราะมันสูงเกินไปนะคะ ถ้าสูงเกินไปแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวหนูตกลงมามันจะไม่คุ้มนะคะ ที่จริงเนี่ยถามว่าน้องสวยไหมสวยนะคะ ถ้าเป็น ต้นปรงเพศเมียนะคะ ที่ เขาดอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเขามีผลนะคะ ก็จะมีสภาพแบบนี้เนาะ สวยนะลูกนี้ ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะ ใหญ่มากเลย แต่ว่าพอดีหนูขึ้นไปไม่ได้นะคะ ขึ้นไม่ได้นะ อันนี้มันสูงกว่าหนูนะคะ แล้วก็ พอดีหนูมาเจอลักษณะพิเศษของเขาอย่างหนึ่งนะ คือต้นปรงต้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าลักษณะพิเศษของเขาเป็นยังไงนะคะ ต้นนี้นะ <laughs> ก็อย่างที่บอกว่า ต้นนี้ <laughs> มีลักษณะพิเศษเนาะ ก็คือว่า อ่าปกติเนี่ยทั่วไปมันก็มีนะคะ แต่ว่ามันไม่มีเมื่อกี้คือหนูไม่สามารถที่จะให้ เอฟ ซี ทุกคนดูได้นะคะ ก็คือจะมีเกล็ดเนาะขาวๆนะคะ ขาวๆบน อ่า ลูกปรงเลยนะคะ ที่ติดเป็นสีขาวๆนะ อันนี้ ปกติเนี่ย ส่วนนี้ ถ้ามีในลักษณะแบบนี้นะคะ หนูคิดว่านะคะ น่าจะ มีความหวานนะคะ ความหวานนะเกล็ดขาวๆนี่นะคะ คือหลังจากที่เราเห็นเกล็ดขาวๆแบบนี้ออกมาเนี่ย สักพักหนึ่งหรือว่าสักช่วงหนึ่งเนี่ยมดนะคะ มดนะ มดจะมา <laughs> มาแบบมา ตอมหรือว่ามาเลียแบบส่วนที่ขาวๆอันนี้นะคะ แต่หนูไม่แน่ใจว่ามันจะมีความหวานหรือว่าเป็นยังไงนะคะ แต่หนูอยากให้ เอฟ ซี ทุกคนดูนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ต้นนี้เนี่ย มันมีอ่าเดี๋ยวนะขยับลงมาหน่อย กล้องของเราก็ไม่ค่อยดีละ มันมันมีที่เป็นใยแบบนี้นะคะใยแบบนี้ เอฟ ซี เห็นไหมเนี่ย อันนี้เป็นใยนะคะใยนะ ใยอะไรเอ่ยถ้า เอฟ ซี ทุกคนตามคลิปนะไม่ใช่ เอฟ ซี ทุกคนตามหนูแล้วก็ดูคลิปของหนูเรื่อยๆนะคะส่วนนี้นะคะเป็นใยนะคะที่ ตัวหนอนดำทำนะคะอันนี้นะ ใยที่ตัวหนอนดำชักไว้นะคะซึ่งถ้าต้นปรงต้นไหนนะคะไม่ว่าเพศผู้หรือว่าเพศเมียนะคะมียางนะคะไม่ใช่ยางสีมีใยนะคะ มีใยนะที่มาชักบนต้นนะคะ อ่าให้ต้นปรงมีลักษณะแบบ ขาวๆแบบนี้อันนี้เป็นใยเลยนะคะ ใยของ ตัวหนอนดำนะคะนี่ ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมมันเป็นความจริงนะคะอันนี้ ก็ก็แสดงว่าต้นนั้นนะคะจะมีหนอนดำนะคะ อันนี้ แล้วก็มีเป็นเล็กมันเล็กมันเล็กเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้ตรงอันตรงนี้นะคะก็จะเป็นขี้ของตัวหนอนดำนะคะนี่ นะคะนี่ ก็คือเขากินต้นปรงนะคะแล้วก็มี เขามีการขับถ่ายเนาะแล้วก็ เป็น เม็ดเม็ดนะคะเม็ดเล็กๆนะเป็นขี้ของตัวหนอนดำเลยนะคะส่วนใยก็จะเป็นใยชักประมาณนี้หรือว่าหนากว่านี้นะต้นไหนที่มี การชักใยนะคะเยอะหนานะคะแสดงว่ามี ตัวหนอนดำนะคะอยู่ด้านในนี้นะคะ อ่า อันนี้ เดี๋ยวเราจะลอง แกะดูซิ ว่าจะเจอหนอนดำสักตัวไหมนะคะ เดี๋ยวนะขอแกะดูนะว่ามันจะเจอไหมนะคะมีน้องไหม น้องจะอยู่ไหมเนาะแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีแหละเพราะว่ามีขี้ให้เห็นแล้วนะคะ อันนี้ นะคะ ขอนะคะขอ จับสักตัวมาให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ว่าเราจะเจอไหมนะคะ นี่เจอแล้วนะคะ อันนี้ ไม่ใช่เจอตัวเดียวน่าจะหลายตัวอยู่เนี่ย เห็นไหม นี่อันนี้ เขาเรียกว่าหนอนดำนะคะนี่ ในมือเลยนะคะตัวนี้เลยนะคะ ที่หนูบอกว่าถ้าเราไปเจอต้นปรงต้นไหนนะคะไม่ว่าต้นเพศผู้เพศเมียนะคะ แล้วมีการชักใยในลักษณะ ที่เมื่อกี้ให้ดูนะคะก็จะมีตัวนี้เลยนะคะหนอนดำนะคะอันนี้ หนอนดำนะโซนนี้ไม่มีพวกรถดวงนะคะไม่มีพวกรถดวงนะ เวลาอ่า เขา จะมีหนอนดำเนาะเวลาจะนำไปทำกินนะคะก็ต้องมีหลายขั้นตอนนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่มีความรู้เรานำตัวหนอนดำแบบนี้นะคะไปทอดกินเลยนะคะก็จะ อ่าทำให้เราแบบอ้วกได้นะคะอ้วกแล้วก็ <laughs> มันจะอ้วกแบบรุนแรงมากเลยนะคะหนูเคยโดนประสบการณ์แบบนี้มาแล้วนะคะ เราต้องมีวิธีการเอาพิษนะคะที่อยู่ตัวภายในตัวหนอนดำนี่นะคะ เอาออกก่อนนะ ถึงจะสามารถนำมารับประทานได้นะคะ อ่าอันนี้หาให้ เอฟ ซี ดูแล้วนะไม่ได้อามนะ <laughs> ไม่ได้แอบเอาหนอนดำมาวางไว้นะคือธรรมชาติของเขาก็ต้องมียายแบบนี้เนาะชักแบบนี้นะคะแล้วก็เราดูแน่ๆคือมีขี้ด้วยแบบนี้นะคะถึงจะรับรองได้ว่าหนอนดำแน่นอนนะคะอันนี้จับให้ดูแล้วนะคะ นี่หนอนดำหนึ่งตัวปล่อยน้องไปนะคะ เดี๋ยวเราปล่อยน้องไปก่อนนะ อ้าว ปล่อยน้องไปก่อน นี่ เดี๋ยวเราจะดูนะว่าน้องจะไป กลับไปสู่รังของน้องแล้วนะคะอันนี้ มีหนึ่งตัวน่าจะมีประมาณสิบกว่าตัวแหละหนึ่งตัวแล้วก็ตัวที่สองอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ นี่น้องขยับไปละนี่ อันนี้จะเป็นหนอนดำนะรัง ที่เขาชักย้ายแล้วเขาไปอาศัยอยู่ด้านในนะคะแล้วก็กินส่วนของต้นปรงนะคะเป็นอาหารเนาะ ก็สักพักหนึ่งสักช่วงหนึ่งนะคะ เขาก็จะ ไปชักย้ายให้กับตัวเองนะคะแล้วก็ กลายเป็นดักแด้หลังจากที่กลายเป็นดักแด้แล้วก็สักพักหนึ่งเขาจะกลายเป็นผีเสื้อนะคะลักษณะผีเสื้อของตัวหนอนดำนี่นะคะ เขาจะเป็นตัวผีเสื้อแบบสีแดงๆนะคะอ่าหนูก็เคยทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูแล้วนะคะใครที่อยากดูก็ย้อนหลังไปดูได้นะคะ มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณค่ะน้องอ่าเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะ เดินไปดูนะคะว่าต้นนี้เนี่ยเป็นต้นเพศผู้หรือว่าเพศเมียนะคะต้นปรงต้นที่อยู่ด้านร่างนี้นะคะอันนี้มันชังนะคะเราต้องค่อยๆเดินไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปนะ ก็อย่างที่บอกนะว่าบริเวณป่า ที่พามาดูต้นปรงในวันนี้นะคะส่วนใหญ่มันจะเป็นป่าแบบชังในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าใกล้ๆนะคะเพราะว่าต้นนี้ไม่ค่อยสูงนะคะมันจะเป็นต้นต่ำๆเนาะถ้าต้นสูงๆนี่เข้าใกล้ไม่ได้เนาะเพราะมันสูงแล้วเราไม่สามารถที่จะถ่ายทำให้ดูนะคะ อันนี้นะคะเป็นต้นเพศ อ่า ผู้นะคะเป็นต้นเพศผู้นะ ถ้าเขาเป็นต้นเพศเมียเนี่ย อ่าเขาดอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะมีผลเนาะ เหมือนเมื่อกี้ที่ให้ดูนะคะแต่อันนี้ก็จะเป็นต้นเพศ ผู้นะคะไม่ใช่ต้นเพศเมียนะคะ ถ้าเป็นต้นเพศอ่า เพศ เมียเนี่ยคือหลังจาก ช่วงที่เขาออกดอกเสร็จเนาะออกดอกแบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็ เขาก็จะมีผลนะคะก็จะเป็นต้นนั้นก็คือจะเป็นต้นเพศเมียไปเลยนะคะแต่อันนี้เป็นต้นเพศผู้นะคะก็ไม่กี่วันนะคะก็ตัว ดอกตรงนี้นะคะก็จะหลุดออกไปแล้วนะคะ มันก็จะหลุดออกไปอันนี้ขอดึงหน่อยนะ ปกติมันก็แบบ อันนี้ก็ดึงได้อยู่แล้วนะคะนี่ แบบนี้เลยอันนี้ก็ สักพักหนึ่งเขาก็น่าจะร่วงแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ด้านล่างนี้ก็จะแห้งละเนี่ย ดูสิ ด้านล่างนี้แห้งแล้วนะคะ แห้งแล้วนะนี่แห้งแล้วอันนี้คือพร้อมที่จะ ร่วง ออกไปนะคะ ถ้า เขาร่วงออกไปแล้วนะคะเขาก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้ ก็คือไม่มีผลนะคะอันนี้ เป็นต้น เพศเมียแน่นอนนะคะอันนี้ไม่มีผลนะแต่ถ้าหลังจากที่มีดอกแล้วก็ มีลูกเนี่ยนะคะมีลูกของลูกปรงนะคะก็จะคือเป็นต้นเพศ เมียนะคะอันนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนดอกของเขานะคะอันนี้ก็จะหลุดละดูสิอันนี้ด้านล่างนี่มันดำๆแล้วพร้อมจะหลุดละ เสียบเอ้าเสียบไม่ได้แล้ว อันนี้หลุดละที่จริงน่าจะหลุดละเพราะว่า อ่า เนื้อตรงนี้ไม่ ส่วง หนังตรงนี้มันแห้งแล้วค่ะอันนี้พร้อมจะหลุดละ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะต้นที่แบบ เขาหลุดละ ต้นที่เขาหลุดแล้วก็ดอกปรงใหญ่ๆเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนนะคะอันนี้ก็ขนาดเล็กนะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะอันนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ ไปเราไปกันต่อนะคะ ค่ะนี้นะคะก็เป็นต้นปรงเพศผู้นะคะที่ ดอกของเขาหลุดออกมาแล้วนะคะซึ่งดอกก็น่าจะอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะเดี๋ยวหนูจะไปเก็บดอกตรงนี้ให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูนะคะ ค่ะนี้นะคะก็เป็น อดอกปรงนะคะที่เมื่อกี้หนูขึ้นไปเอาบนบน ต้นปรงนี้มาให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ซึ่งดอกนี้นะคะก็ถือว่า ใหญ่นะคะไม่ใช่ไม่ใหญ่เนาะใหญ่มากๆเลยนะคะ ใหญ่มากๆเลยแล้วก็สภาพของเขาก็ยัง ดีอยู่นะคะยังดีอยู่นะ อันนี้ก็ยังมีจุด จุดนี้ตรงกลางนี้นะคะตรงกลางนี้ก็จะเป็นสภาพนะคะที่เริ่มหลุดแล้วนะคะ เริ่มหลุดละ ดอกของเขาเริ่มหลุดละ ก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ แกงด้านในจะสีดำๆนะคะ แกงด้านในนะสีดำๆนะคะ ก็ถ้าดอกปรงนะคะที่มีลักษณะแบบนี้เราสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะประโยชน์ของเขาก็คือนำไป ทำเป็น ยากันยุงก็ได้เนาะยากันยุงนะคะ โดยการนำไปเผานะคะเผาแล้วก็เพื่อใช้ในการไล่ยุงนะคะหรือว่าแมลงที่มารบกวนเราตอนกลางคืนอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ ให้ เอฟ ซี ดูแล้วนะคะวันนี้นอกจากจะไปพา เอฟ ซี ทุกคนนะคะไปเที่ยวป่าปรงแล้วนะคะก็ ให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับ ต้นปรงนะคะหลายๆอย่างเนาะ ก็อันนี้หนูจะขอเก็บไว้นะแล้วก็จะไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ทุกคนดูนะคะ อันนี้ว่าเวลาเราจะใช้ประโยคเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะหนูก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนดูแล้วนะคะว่าต้นปรงเนี่ยจริงๆเขาจะมีเพศอ่าผู้แล้วก็เพศเมียนะคะมีสองเพศนะคะซึ่งแต่ละเพศเนี่ยหนูก็ ให้ เอฟ ซี ได้ดูแล้วนะคะว่าต้นไหนเป็นต้นเพศเมียต้นไหนเป็นต้นเพศผู้นะคะแต่ถ้าเรามาในป่าปรงแล้วนะคะในลักษณะแบบนี้นะ แบบนี้ เหมือนต้นด้านหลังที่หนูดูนะคะแบบนี้ถ้า เขาไม่มีดอกแล้วก็เขาไม่มีลูกเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะแยกได้เลยนะคะว่าต้นไหนเป็นต้นเพศผู้ต้นไหนเป็นต้นเพศเมียนะคะ เป็นแบบนี้นะแต่อันนี้ถ้าเรามีความรู้นะคะเราสามารถแยกหรือว่าบอกได้เลยว่าต่อให้เขาไม่มีดอกนะคะแล้วก็ไม่มีผลนะคะเราก็จะสามารถรู้ได้เลยนะคะว่าต้นนี้คือต้นเพศเมียหรือ <laughs> ต้นเพศผู้นะคะต้นนี้จะเป็นเพศ เมียนะคะ ก็ที่แน่แน่แน่เลยนะคะว่าต้องเป็นต้นเพศเมียนะคะก็คืออันนี้นะเดี๋ยวจะขยับมาดูใกล้ๆนะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยเขาจะมีส่วนที่เป็น เส้นๆแบบนี้เนาะ เส้นๆแบบนี้นะคะนี่อยู่ด้านล่างนี้นะคะนี่ เนี่ยที่เป็นแบบเป็นเส้นๆแบบนี้ อยู่ด้านล่างนี้นะคะอันนี้ ต้นนี้คือเป็นต้นเพศเมียนะคะต่อให้เขาไม่มีผลหรือว่าไม่มีดอกให้เราเห็นนะคะเราก็สามารถบอกได้เลยว่าเป็นต้นเพศเมียนะคะต้นนี้นะนี่ ก็ให้ดูแบบใกล้ๆเนาะ ก็คือเขาจะมีเป็นขนๆค่ะใต้ ใต้ใบของเขาเนี่ยเนี่ย มันจะมีขนๆแบบนี้อยู่นะคะนี่ สภาพแบบนี้เป็นสภาพต้นเมียนะคะแต่ถ้าเป็นต้นเพศผู้ก็แบบง่ายๆเลยนะคะเขาจะไม่มีส่วนอ่า ส่วนที่เป็นขนๆด้านด้านล่างด้านล่างนี้นะคะที่หนูดึงให้ดูนะเนี่ยอันมันจะไม่มีส่วนนี้นะคะก็คือเป็นเพศ ผู้ไปเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นเพศเมียนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ที่หนูพา เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาดูป่าปรงนะคะ แล้วก็พร้อมให้ความรู้นะคะ ให้กับ เอฟ ซี ทุกคนแล้วนะคะว่าต้นปรง อ่ามีสองเพศนะคะสองเพศแล้วก็ลักษณะไหนเป็นเพศผู้ลักษณะไหนเป็นเพศเมียนะคะ แล้วก็โชคดีเนาะ ที่เจอต้นหนึ่งนะคะที่มี ตัวหนอนดำเนาะนะคะ แล้วก็ได้ให้ เอฟ ซี ดูแล้วนะคะ ก็ บริเวณป่าตรงนี้นะคะ ก็จะมีต้นปรงเยอะนะคะ ไม่ใช่ไม่เยอะ เยอะแต่ว่า อ่า มันจะชันเนาะ <laughs> เวลาเรามาเที่ยวแบบนี้เราต้อง ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ ใครที่ดูอยู่นะคะ ก็ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นี่มันจะมีหมอกควันนะคะ แล้วก็หนูไปถ่ายทำนี่ที่จริงนี่ลูก ต้นปรงนะคะ บางต้นนะที่มีลูกปรงสวยๆนะคะ ไม่สามารถถ่ายทำแบบ ให้มัน สวยงามได้เนาะเนื่องจากว่ามันมีหมอกควันนะคะ มันทำให้แบบ <laughs> ไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่าหนูก็ยังไงหนูก็จะลงคลิปนี้นะคะ ให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูนะคะ ก็ ยังไงนะคะ ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ